สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอล ประจำวันที่ 26 เดือน 9 2565 กันนะครับ ก่อนอื่นเลยแอดต้องขอโทษนะครับผมตอนนี้ ฝนมันตกไม่หยุดเลยจนมีเสียงแทรกเข้ามาทางนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของดอร์ทมุนด์พร้อมขายเบลลิงแฮมเลอเบิลชี้เทสเล่นเกมรับห่วย และก็เรื่องของเซาธ์เกตอาจไม่รอดพร้อมรับฟังครับดอร์ทมุนด์พร้อมขายเบลลิงแฮมสื่อจากอังกฤษได้ออกมาพูดถึงจูดเบลลิงแฮมของทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ทางทีมพร้อมขายเบลลิงแฮมด้วยค่าตัวที่ลดลง โดยทีมที่มีโอกาสมากที่สุดก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ยังมีทีมอื่นที่ให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล เชลซี และแมนยู ตอนนี้จูดเบลลิงแฮมมีอายุ 19 ปี มีสัญญาเหลือกับทีมอีก 3 ปี โดยถูกตั้งขายไว้ที่ 130 ล้านปอนด์ แต่ตอนนี้ลดเหลือเพียง 85 ล้านปอนด์ แต่มีอีกเงื่อนไขต้องไม่ผ่อนจ่ายซื้อแบบเต็มจำนวนอย่างเดียวถึงจะลดได้ โดยทางสื่อฝั่งเดอะซันกล่าวว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสมากสุด เนื่องจากทีมมีเงินที่จะซื้อได้ภายในก้อนเดียว ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับดอร์ทมุนด์ก็ซื้อขายกันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นอีคาน กุนโดกัน มานูเอล มาคันจี้ และเออร์ลิง ฮาแลนด์ เลอเบิลชี้เทรนต์เล่นเกมรับห่วย ฟรองก์ เลอเบิลออกมาแสดงความคิดเห็นกรณีที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เล่นเกมรับได้แย่ต่ำกว่ามาตรฐาน โดยเลอเบิลได้พูดเสริมอีกว่า ลองดูเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์สิ คือผมชอบการเล่นเกมรุกของเขานะ แต่ในด้านเกมรับนะเขาเล่นได้ในระดับเดียวกับนักเตะของแชมเปี้ยนชิพเลย เขาเล่นได้ดีแค่ในระบบของคล็อปเท่านั้น ซึ่งเมื่อระบบที่ว่ามันไม่ได้ผลอย่างเช่นที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้แล้วนะ พวกคุณทุกคนก็ได้เห็นกันว่าเขามีจุดอ่อนในด้านเกมรับอย่างมาก ฟรองก์ เลอเบิลกล่าว เซาธ์เกตอาจไม่รอด เกเรธ เซาธ์เกต กุนซือทีมชาติอังกฤษออกมายอมรับว่าเจ้าตัวไม่อาจไม่รอดอาจหลุดออกจากตำแหน่งกุนซือเป็นแน่หากล้มเหลวในฟุตบอลโลก 2022 หลังจากที่อังกฤษเพิ่งแพ้อิตาลีมา 1-0 ในเกมยูฟ่าเนชั่นลีก A ทำให้ทีมตกชั้นไปอยู่ในลีก B แทน ถึงจะเหลือนัดสุดท้ายที่เจอกับเยอรมันก็ตาม โดยทางเซาธ์เกตได้ออกมาพูดถึงตัวเองไว้ว่า ผมไม่ได้โง่ ผมโฟกัสเพียงอย่างเดียวในตอนนี้ก็คือ การทำทีมให้พร้อมลุยในวันพรุ่งนี้หรือวันจันทร์ จากนั้นเราจะโฟกัสการทำผลงานได้ดี และได้ผลงานแข่งขันที่ดี เกเรธ เซาธ์เกตกล่าว ถ้าหากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ และสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ